และ บริษัทกันตนา เต็มใจเสนอ คดีเด็ด
ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม
Studebaker Corporation and your Studebaker. Johnson & Johnson, makers of Band-Aid. Charlie the Tuna, on behalf of Starkist. Only the finest prime tuna is good enough for Starkist.
Tell 'em Charlie sent you.
The Jolly Green Giant, who sends you many good things from the garden, including very tender, extra long asparagus spears. The new Polaroid 10-second automatic camera. Only three buttons to push. 1, 2, 3. And in just 10 seconds, a finished picture.
ทีมรวมเหตุการณ์สี่แยก ยังไง ไปดู
เกิดอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์คว่ำคุณตำรวจก็ประสบเหตุพอดีจึงเข้ามาช่วย
หมู่วอเรียกรถพยาบาลด่วนเลยนะ
โอ้โห ถึงกับสลบครับ ระหว่างรอรถพยาบาลมารับคนเจ็บ คุณตำรวจก็ค้นตัวเพื่อหาหลักฐานว่าคนเจ็บเป็นใคร ไม่เจอสักอย่างจนกระทั่งมาเจอนี่ครับ นั่นอะไรตุ่มๆแบบนี้ต้องเป็นหลักฐานได้แน่
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โหกางเกงในผู้หญิงครับ มันซุกอยู่ในอกเสื้อแกครับ มันมาได้ไงเนี่ย
เฮ้ย
นั่นอีกตัวแล้ว โอ้ยยังมีอีก อีกตัวแล้ว อีกตัวแล้ว โอ้โหเพียบเลย มันไปเอามาจากไหนเนี่ยตำรวจกำลังงง มันก็เกิดเรื่องที่ทำให้งงหนักเข้าไปอีก
เอาเดี๋ยว
เอาเก็บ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 ไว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 อายเขาเนาะอายเขา
อะไรกันเนี่ยคุณตกลงนี่มันเป็นยังไงเนี่ยฮะ
ก็เนี่ยมันแกงในของฉัน ฉันน่ะไล่ทำอีโรคจิตเนี่ยมาแล้วเนี่ยตายหรือยังเนี่ยยังไม่ตายฉันเนี่ยกระทืบ
ไม่ต้องงงแล้วคุณตำรวจตาคนนี้เขาขโมยกางเกงในน้องสองคนนี้มาด้วยความรีบร้อนหนีเลยล้มอยู่ตรงนี้ตกลงยังไม่รู้เลยว่านายคนนี้เป็นใครแต่รู้แล้วว่ากางเกงในเนี่ยของใครมายกส่งเธอคืนกลับไป
ซ่อนไหนไม่ซ่อน ซ่อนแต่กางเกงในเหลือแบบนี้ใครจะอยู่ไหว
ใครมีเรื่องดีใครมีเรื่องเด็ดส่งมาให้เราดูที่รายการคดีเด็ดตู้ปน2ปนฝบึงทองหลางกรุงเทพ10242